ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา บุรีรัมย์เขต สาม ด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ โรงเรียนบ้านหนองหว้าก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ดำเนินการจัดตั้งขึ้นและอนุมัติให้เปิดการสอน มีเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน สอง ตารางวา ตั้งอยู่หมู่ที่ หก บ้านหนองหว้า ตำบลโคกสูง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม มีหมู่บ้านในเขตบริการจำนวนหนึ่งหมู่บ้าน คือ หมู่ที่ หก บ้านหนองหว้า เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปด คน โดยมีนางเมตตา นิมิตร รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อสนองนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม ที่มุ่งการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ มีความพร้อม ความเข้มแข็ง ทั้งด้านวิชาการ อาชีพ และการพัฒนาสุขภาพอนามัย รวมทั้งสามารถให้บริการทางการศึกษา แก่นักเรียนอย่างมีคุณภาพ และมีกิจกรรมร่วมกับชุมชน โรงเรียนบ้านหนองหว้าจึงได้ดำเนินงานดังต่อไปนี้ ด้านวิชาการ โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเป็นปัจจุบัน ผู้เรียนมีความสามารถด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียนตามมาตรฐานหลักสูตรที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม อ่านออก เขียนได้ และมีความสามารถในการคิดคำนวณ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง และอ่านคำยากได้ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เข้ารับการสอบ เอ็น ที โดยมีคะแนนเฉลี่ยรวม สอง ด้าน ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบจุดเจ็ดห้า ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เข้ารับการทดสอบ โอเน็ต โดยมีคะแนนเฉลี่ยรวม สี่ วิชา ลดลงจากปีการศึกษาที่ผ่านมา มีการนำผลการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที โอเน็ต มาวิเคราะห์และวางแผนพัฒนาการจัดการศึกษา เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา มีความพร้อมที่จะเรียนรู้ในระดับประถมศึกษา จัดการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐาน แก่ผู้เรียนสอดคล้องตามระดับชั้นและความสามารถ มีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร สถานศึกษาจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพและการทำงาน ผู้เรียนมีน้ำหนัก ส่วนสูง และดัชนีมวลกายตามเกณฑ์มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข ผู้เรียนมีสัมมาคารวะ มนุษยสัมพันธ์ที่ดี สุขภาพจิตดี ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และใช้เป็นข้อมูลในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ครูพัฒนาสื่อนวัตกรรมการสอนที่หลากหลาย เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น อุปกรณ์ รูปภาพ เทคโนโลยีดิจิทัล กิจกรรมต่างๆ ครูมีวิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice หรือวิจัยในชั้นเรียน ด้านบริหารงานบุคคล ด้านที่หนึ่ง ครู โรงเรียนมีการส่งเสริมวินัย คุณธรรมและจริยธรรมแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตนเอง อันก่อประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และมีการวางแผนอัตรากำลัง สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่สอง ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารมีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ครูและนักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ผู้บริหารมีวิธีการปฏิบัติที่ดีเลิศ Best Practice ในการบริหารจัดการการศึกษาของสถานศึกษา มีความเป็นผู้นำทางวิชาการ และมีการเยี่ยมชั้นเรียน นิเทศภายในและให้คำปรึกษาแนะนำแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ด้านงบประมาณ ด้านที่หนึ่ง ด้านการเงิน การบัญชีและพัสดุ โรงเรียนมีการพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน ด้านการเงิน การบัญชี และพัสดุ มีการจัดซื้อจัดหาพัสดุ ครุภัณฑ์ที่สนองต่อความจำเป็นในการจัดการศึกษา มีระบบการกำกับควบคุมดูแล บำรุงรักษา และจำหน่ายพัสดุ มีรายงานผลการตรวจสอบพัสดุประจำปีต่อผู้บริหารและหน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีการจัดทำบัญชีวัสดุ และทะเบียนพัสดุครุภัณฑ์เป็นปัจจุบัน มีการจัดทำระบบบัญชีการเงินถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน ด้านที่สอง ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีแผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะ สามถึงห้า ปี มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีโครงการกิจกรรม และการใช้งบประมาณสอดคล้องกับนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานประจำปี มีการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหนองหว้าได้รับงบประมาณซ่อมแซมอาคารเรียน ชหนึ่ง งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ด้านบริหารทั่วไป ด้านที่หนึ่ง บริหารยึดประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการจัดสถานที่สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนได้ปลอดภัยและเอื้อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ครูจัดสภาพห้องเรียนได้สะอาด เป็นระเบียบปลอดภัย ทำให้เกิดบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ และมีระบบสุขาภิบาลที่ดี ด้านที่สอง คุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน โรงเรียนมีการประกาศเจตนารมณ์สุจริต และนโยบาย No Gift Policy มีแผนปฏิบัติการป้องกันการทุจริต และมีการขับเคลื่อนจริยธรรม ด้านที่สาม ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และการสร้างเครือข่าย โรงเรียนจัดทำโครงสร้างการบริหารงาน สี่ ด้าน และคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ระบุหน้าที่ความรับผิดชอบแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน เปิดโอกาสให้บุคลากรภายนอกมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ให้ขวัญกำลังใจ ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่สร้างชื่อเสียงให้กับสถานศึกษา ด้านที่สี่ ใช้ ไอ ซี ที สนับสนุนการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โรงเรียนจัดให้มีระบบอินเทอร์เน็ต สื่อและเทคโนโลยี เช่น โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ ในห้องเรียน และพร้อมใช้งาน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สามารถประยุกต์ใช้สื่อและเทคโนโลยีในการดำเนินงาน จัดการเรียนการสอน มีการพัฒนาเว็บไซต์ และสื่อโซเชียลมีเดีย เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานต่างๆ ของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสาม นโยบายที่หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เข้ารับการทดสอบการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน และส่งเสริมสนับสนุนให้มีการนำผลประเมิน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนระดับชั้นดังกล่าวเข้ารับการทดสอบทุกคน มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศจากการประเมินคุณภาพผู้เรียน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีการวิเคราะห์ผลการประเมิน อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต ในปีการศึกษาที่ผ่านมา เพื่อชี้ให้เห็นถึงมาตรฐานและตัวชี้วัดที่ต้องเร่งดำเนินการพัฒนา มีการส่งเสริมข้อมูลผลการประเมินของนักเรียนรายบุคคล และการวิเคราะห์ผลการประเมินในปีการศึกษาที่ผ่านมา ให้กับครูผู้สอนในระดับชั้นถัดไป เพื่อนำไปใช้วางแผนในการพัฒนาผู้เรียน มีแผนงาน โครงการ กิจกรรม เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาในมาตรฐานตัวชี้วัดที่ต้องพัฒนาอย่างเร่งด่วน มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ นวัตกรรม สื่อที่ใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในมาตรฐานตัวชี้วัดที่ต้องพัฒนาอย่างเร่งด่วน นโยบายที่สอง พัฒนาการอ่าน การเขียนของนักเรียน ปหนึ่ง อ่านออกทุกคน ปสอง ถึง ปสาม อ่านออกเขียนได้ และคิดเลขเป็นทุกคน และ ปสี่ ถึง ปหก อ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง อ่านคำยากได้ โรงเรียนมีแผนงานโครงการพัฒนาเกี่ยวข้องกับการอ่านการเขียนและคิดเลขเป็นของนักเรียน ครูมีการวิเคราะห์สภาพปัญหาสาเหตุที่ทำให้นักเรียนมีปัญหาในการอ่าน การเขียน และคิดเลขเป็น เป็นรายบุคคล ทุกระดับชั้นเพื่อเป็นข้อมูลในการแก้ปัญหา และมีข้อมูลสารสนเทศในระดับห้องเรียน และระดับโรงเรียน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ ประเด็นท้าทายในข้อตกลงการปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาแก้ไขปัญหาการอ่าน การเขียน และคิดเลขเป็นของนักเรียน ครูใช้สื่อการสอน นวัตกรรม วิธีการในการพัฒนาแก้ปัญหาการอ่าน การเขียน และคิดเลขเป็นของนักเรียน ผู้บริหารโรงเรียนมีการนิเทศ กำกับติดตาม การพัฒนา การแก้ปัญหาด้านการอ่าน การเขียน และคิดเลขเป็นของนักเรียน เป็นระยะอย่างต่อเนื่อง ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองหรือชุมชนให้มีส่วนร่วมพัฒนา แก้ปัญหาการอ่าน การเขียน การคิดเลขเป็นของนักเรียน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมทั้งสองด้าน ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบหกจุดสองห้า ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษาที่ผ่านมา นโยบายที่สาม การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม มีกระบวนการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมทั้งโรงเรียน มีกลไกคณะทำงาน และการใช้โครงงานคุณธรรม เป็นเครื่องมือที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติ เพื่อพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในโรงเรียนลดลง เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมในโรงเรียน จากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มีองค์ความรู้ นวัตกรรม การสร้างเสริมคุณธรรม และมีการบูรณาการกับการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน เป็นแหล่งเรียนรู้ของโรงเรียนคุณธรรม จริยธรรม โครงการโรงเรียนสุจริต โรงเรียนมีการวางแผน การดำเนินงาน โครงการโรงเรียนสุจริต อย่างเป็นระบบ เป็นปัจจุบัน มีเว็บไซต์หลักสามารถเข้าถึงง่าย และมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารของสถานศึกษาเป็นปัจจุบันอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมโครงการโรงเรียนสุจริต และนำหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหนองหว้าได้รับการประเมิน ไอ ที เอ ออนไลน์ ระดับ เอ โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนมีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ มีพระพุทธรูปบริเวณหน้าโรงเรียน และพระพุทธรูปประจำห้องเรียน มีพระพุทธศาสนาสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัสติดตามที่ต่างๆ บริเวณลานธรรม มีความสะอาด สงบ ร่มรื่น ไม่มีสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ ร้อยละ หนึ่งร้อย ด้านการเรียนการสอน บริหารจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าเรียน เช้า บ่าย ทั้งครูและนักเรียน บูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระ และในวันสำคัญทางพุทธศาสนา ครูพานักเรียนทำโครงการคุณธรรม หรือกิจกรรมจิตอาสา สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ครูผู้บริหารและนักเรียนทุกคนไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดเดือนละหนึ่งครั้ง มีวัดเป็นแหล่งเรียนรู้ ครูผู้บริหารและนักเรียนทุกคนเข้าค่ายปฏิบัติธรรมอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง ด้านพฤติกรรม นักเรียน ครู ผู้บริหารโรงเรียน โรงเรียนมีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกคนในโรงเรียนรักษาศีลห้า ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม ก่อนรับประทานอาหารจะมีการพิจารณาอาหาร รับประทานอาหารไม่ดัง ไม่หก ไม่เหลือ ประหยัด ออม ถนอมใช้เงิน และสิ่งของ มีนิสัยใฝ่รู้สู้สิ่งยาก ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ โรงเรียนไม่ให้มีอาหารขยะขายในโรงเรียน ไม่ดุด่านักเรียน ชื่นชมคุณความดีหน้าเสาธงทุกวัน โฮมรูมเพื่อสะท้อนความรู้สึก เช่น ความรู้สึกที่ได้ทำความดี ครู ผู้บริหาร และนักเรียน มีสมุดบันทึกความดี ครู ผู้บริหาร และนักเรียน สอบได้ธรรมศึกษาตรีเป็นอย่างน้อย บริหารจิต เจริญปัญญา ก่อนการเข้าประชุมทุกครั้ง มีพระมาสอนอย่างสม่ำเสมอ ด้านกิจกรรมประจำวันพระ ทุกคนในโรงเรียนใส่เสื้อสีขาว ทำบุญใส่บาตร ฟังเทศน์ และสวดมนต์ ในวันพระและวันสำคัญทางศาสนา นโยบายที่ สี่ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของสถานศึกษา ผู้บริหารแจ้งนโยบายการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ให้ครูบุคลากรที่เกี่ยวข้องทราบ มีการสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ให้ครูผู้สอน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ภายในสถานศึกษา มีการนิเทศ ติดตาม ช่วยเหลือครูผู้สอนในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในระดับชั้นเรียน มีการสร้างเครือข่ายกิจกรรม พี แอล ซี เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในสถานศึกษา ผลสำเร็จ ประโยชน์ที่ได้รับในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning การจัดการเรียนรู้เชิงรุกช่วยให้การสอนของครูมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตอบสนองต่อความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ทำให้ผู้เรียนเกิดความกระตือรือร้นในการเรียนรู้มากขึ้น สร้างปฏิสัมพันธ์ทางการเรียนระหว่างครูและนักเรียน ส่งเสริมการมีส่วนร่วมและการทำงานเป็นทีมของผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการความคิดขั้นสูง ทำให้ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง ส่งเสริมให้ผู้เรียนนำความรู้และทักษะต่างๆ ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ประเมินตนเอง ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่ดีขึ้น นโยบายที่ ห้า นโยบายสถานศึกษาปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center ด้านการป้องกัน โรงเรียนกำหนดให้มีพื้นที่ความปลอดภัย จัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศของสถานศึกษาได้น่าอยู่ จัดทำแผนความปลอดภัยของสถานศึกษา มีโครงสร้างบริหารจัดการความปลอดภัยสถานศึกษา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศความปลอดภัยสถานศึกษา การสร้างการมีส่วนร่วมของสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย มีการจัดทำระบบช่องทางการสื่อสารด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีการประเมินนักเรียนเป็นรายบุคคล ด้านร่างกาย จิตใจ สังคม สติปัญญา และความต้องการ ด้านการปลูกฝัง โรงเรียนมีการสร้างจิตสำนึก ความตระหนัก การรับรู้ และความเข้าใจในด้านความปลอดภัยให้แก่ตนเอง ผู้อื่น และสังคม จัดกิจกรรมสร้างความรู้ ความเข้าใจในการพัฒนาองค์ความรู้ เกี่ยวกับความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และเสริมทักษะเกี่ยวกับความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ด้านการปราบปราม จัดการแก้ไขปัญหากรณีเกิดเหตุในสถานศึกษา มีการช่วยเหลือ เยียวยา ฟื้นฟูจิตใจบุคคล ผู้ประสบเหตุ และดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ด้านระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center โรงเรียนมีการบริหารระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center นโยบายที่ หก ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จะทำแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งเน้นคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา การจัดให้มีการประเมินผล และตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการติดตามผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จะทำรายงานผลการประเมินตนเองตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จะให้มีการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และจัดระบบการบริหารข้อมูลสารสนเทศ ด้วยปณิธาน นักเรียนมีความสุข ครูมีความสุข ชุมชนภาคภูมิใจ โรงเรียนบ้านหนองหว้ามีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข สุขโข ปัญญาโน ปฏิลาโภ ความได้ปัญญาทำให้เกิดสุข โรงเรียนบ้านหนองหว้า ขอขอบคุณคณะกรรมการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสามทุกท่าน ขอขอบคุณครับ